สวัสดีครับคุณดู ผมปีศาจมหาเทพเลวัดสุดนะครับคุณดู วันนี้เราอยู่กับ warz Z4C นะครับผมโดย Z4 เนี่ยจะเป็นแนว 50 ชน 50 นะครับผมยุคเก่าเลยนะคุณดูก็คือ search ใน YouTube ได้เลยนะ แล้ว warz Z4 นะครับผมแล้วก็ไปดูเอานะครับ นี่ครับจะเป็นแนวแบบนี้เลยนะ เนี่ยนะครับผมมาดูแบบแนวแบบแต่งง่ายนะ เนี่ยในคลิปเนี่ยอาจจะแต่งง่ายนะครับผมเดี๋ยวแอดมินปรับให้ถึกขึ้นอีกหน่อยนะเนี่ยคอนโดรอดูเลยเนี่ย เห็นปะ แนวเนี่ยเห็นปะ นะครับผมโดยรายละเอียดโปรโมชั่นก็จะตามนี้เลยนะก็คือเติม50 บาทจะได้2เซตนะครับผม เซตเดียวก็ได้มั้งไม่รู้ว่าถ้าอยากให้ของมีราคาอาจจะเซตเดียวเนี่ย2เซตแล้วกันคอนโด2เซตแล้วกันถูกแล้ว นะครับผมจน ไม่มีอะไรเยอะเทอมนี้ก็คือ เติมพันก็ได้เซต50ได้ตัวละคร50เพราะว่าเติม50มันได้ทุกอย่างมันเป็นแนว50ชน50อ่ะ warz Z4 อ่ะ ประมาณนี้ก็คือในคลิปที่เลเล่นก็จะหนัวจัดเลยนะคนออนประมาณ 25-30 คนนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคนดูสำหรับ ลิงก์กลุ่มใต้คอมเมนต์นะครับผมไม่มีอะไรเยอะนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมไฮไลท์ความสนุกกันดีกว่านะครับผมไปครับคนดู มาครับมาดู มา warz Z4C นะ
21 คนแล้วไอ้เหี้ย
มาครับมาดู
แคปไว้แคปไว้เดี๋ยวเผื่อไม่มีวันนี้แคปไว้เหรอ
warz Z4C
ที่พรุ่งนี้อาจจะกว่าเดิมมีนะ
มา
พรุ่งนี้50เฮียจัดไป
โอ้ย
เพราะว่าเบต้าปิดแล้ว
มันเอามันนี่คืออะไรเนี่ย มันเอากระเป๋ามาจากไหนวะ
พรุ่งนี้50ครับเฮีย พรุ่งนี้50บวกเลยเหรอ เบอร์89ไอ้เจ้า
มาครับซ้อนกระเป๋าก่อนโอเค ลุย มาครับลุยขออนุญาตรันเลยขออนุญาตรันเลย นี่ไม่แจกโปรโมชั่นพันอยู่นะคุณดู นี่ ชุดเดียวแตกเลย
โหลเอตีเลข5ไปหน่อยดูเพื่อน
มีตี้
เลข5ไปหน่อย
มันมีตี้
แม่งรันจัดอ่ะ ออนเยอะ
ไม่มี
เลข5
เลข5เลข5
มีตี้
ไปหนึ่งนะคุณดู ไปหนึ่งนะ ดูว่าเสียงเข้าเปล่าเสียงน่าจะเข้า
กูฟ้องนั่นน่ะ
โอเค มาครับเล่นต่อ แต่ง่ายจัดเลยนะ
กูตายไม่พักเลยครับ
22 22ว่ะเฮ้ย22คนว่ะเฮ้ย
คนอะไรวะเฮ้ยผ่าน
ขอโทษ
เบาๆดิเบาดิหนวกหูอ่ะ
ขอโทษน้องชาย
โอ้โหเหลือ5ไม่ตาย
วันหน้าไม่จ้างแล้วไอ้เหี้ย
หยิบอยู่เลยแม่งรถไม่ขึ้น
โอ้โหก็หยอกเล่น
เอากูปอน
โอ้ย
ว่า
หลานจัดเลย
เอาลูกมึงมาต่อยกับลูกกูไหมลูกกูต่ออายุให้4 เดือนอ่ะ ลูกกูต่ออายุให้4 เดือนลูกกู6 เดือนลูกกู10อ่ะ
คือเขาจัดเอาลูกมาต่อยกัน
ต่อยกันลูกกูต่ออายุให้เลยต่อน้ำหนักให้ลูกกู8 โลอ่ะ
ลูกผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเอาตกกันดีกว่า
เราก็ตกกันเด็กมันสก้อยอ่ะ
ที่เลข6ป่ะน่ะ เลข6เลข6
ลูก10 ขวบ10 เดือน
10 เดือน
10 เดือนน้ำหนักเท่าไหร่นะ
8 โลเพื่อน
เนี่ยลูกกูหนักกว่าเดี๋ยวไปทำหนักให้เท่ากันก่อนนะ
สวยเนี่ย
ใช่เหรอลูกหนักเท่าไหร่
8 โลเท่าไหร่หนัก8 โลเท่าไหร่
8 โล8 โลกว่า
กว่าเท่าไหร่8 โลกว่าเท่าไหร่
8 โล 3มั้ง
ลูก8 โล 9
โอ้ย
ลูกผม3 โล 100เนี่ย
ฮะ
ลูกมึงหรือมาลูกมือหรือผลไม้วะเฮีย3 โล 100เนี่ย
เลี้ยงดีไปหน่อยดีได้ป่ะ
ลูกกินแต่บุฟเฟ่อะกุ้งล็อบสเตอร์อะไรเงี้ย
โอ้โห ลูกเฮียกินลูกล็อบสเตอร์วะ บ้าหรือเปล่าวะ
มันเป็นยาจ่ายเนี่ย ให้ยาจ่ายทุกวันนี้
ลูกกูกินแบบข้าววัดก็ได้ บอกจริงนะ
โอ้ย โอ้ยจะตายยิงกู
ปอจริงปอจริง
ในจุดนี้รบกวนทำกล่องพร้อมยิงนะโลแม็กยารบกวนเลย
ได้ครับขอบคุณครับ
มันหายเลยก็ได้อันนี้แม็กยาเนี่ย
อุ้ยปอจริงเชี่ย
ยาโลก
ปอจริงนะแนวเนี้ยแนว Z4C อะคอนโด แนวแบบยุคเก่าเลยอะแนว50 50อะ
วิ่งไวกว่านี้ปะ
พอแล้วมั้ง
ไม่ใช่วิ่งไวกว่านี้พี่ไอ้เหี้ย
มันวาร์ปเฮีย
มันต้องปอบเอ้ยมันต้องถึกกว่านี้นี่ปอบไปเปล่า
เฮ้ยเอเบอร์ไม่ได้
เอตีเบอร์9หน่อย
ตัวเติมมันต้องไวกว่านี้นี่ตัวมันวิ่งโคตรช้า
ทีละ
มาครับ
ว่าตัวเติมมันต้องไวกว่านี้ตัวมันวิ่งช้าเกิน
กระเป๋าเหี้ยคิดถึงกระเป๋ารถจัดอะ มีกระเป๋าอะไรเก็บเปล่าวะ มันเอากระเป๋ามาจากไหนวะ มันเอากระเป๋ามาจากไหนวะ
โอ้แอนมา stream ไม่ได้ของเลย
สมัครใหม่ก็ได้สมัครใหม่ก็ได้โปรโมชั่นผ่านแล้ว
ไม่แจกของเลยไอ้โคตรงกอ่ะ
สมัครใหม่ก็ได้โปรโมชั่นผ่านแล้วน้อง
โอ้แจกหนักขนาดนี้ ที่เหนียว
ไปยกเซิร์ฟคนละ30 เซตป่ะตอนนี้ป่ะ
เอออย่างงี้ดิวะ
หลอก100 เซต
เชี่ยปอจริงคุณดู
มันจะเกิด เซตนี้มันก็จะ50 เซตแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยว
สักพักไม่ได้
เกิดแล้วมันดีกว่าเซตเท
ในคำกูจะ200เซตแล้วก็พอเถอะ
โอ้ โอ้
ขอเป็นเซตขาดเลยทำเป็นเจ็ดเลย
มึงมีคนอื่นไม่มีไง
มึงก็เก็บเอาดิเฮียเต็มเซิร์ฟเลยในเซตอ่ะ
สุดท้ายกูก็เก็บของหลายรอบจนกูเลิกเก็บแล้วเนี่ย
โอ้ย แตกเรื่อยๆแตกเรื่อย พวกเดียวกันมาวะพวกเดียวกันนะ
กูเพื่อนกู
โอเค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 
ไอ้ ลากขึ้นเม็ดเลยสัก
อุ้ย เคเคเคเพื่อน โหแม่งเซตเกินจัดอะ ใครอยากเรียนมาใครอยากตามเรียนมาเล่นตามมาได้นะคนดูแนว Z4C นะ ชื่อเซิร์ฟว่าชื่อเซิร์ฟ Z4 แล้ว
เฮ้ยที่เรามายืนรวมออกพร้อมกันดีกว่าวะ ฮัลโหลเพื่อนที่เรายืนรวมออกพร้อมกันดีกว่ารอเกิดทีเดียวเลย
ไอปอนมึงเจอกูแน่
ใครวะ
ไว้อะไรที่เลยที่กาก
ไอเล่เหรอ อย่าเพิ่งมึงเอาเพื่อนกูมาเห
นี่
ที่ตัวจนเลย
รอ
โอ้โหนี่ผมเปิด
ไอ้เหี้ยไอเล่
ไอ้เล่หล่อนะ
ตัว
มาเหรอ
ไอ้หล่อนะ
แป๊บนึงใครมาเอาไอเล่กูมาเนี่ย
นี่มาทำคลิปนะคนดู
เดี๋ยวเพื่อนอย่าเพิ่งรอขึ้นพร้อมกันเพื่อน ฮัลโหล
แตก
สวยเลีย
เพื่อนเฮ้ยเบกกี้อ่ะ
เลยกูถามจริงเรื่องเอาของไปขายยัง
ฮัลโหล KPS เราขึ้นพร้อมกันเพื่อน
กูจะตาย
ตอบไปเลย
เล่หล่อเพื่อน
เยอะเกิน
ร้องดิ
โอ้โหเฮียแม็กหมดก่อน ไม่งั้นโดน มันจริงนะคนดูแนวแบบ ปอๆแล้วยิงกันหูเฮียคนออน25คน เยอะจัด แนว50-50อ่ะไอ้เหี้ยของเท่ากันอ่ะ
แอดแอดแอด แอดเว้ย เฮ้ย
ไปเว้ย
เฮ้ย แม่งยืนนิ่งไม่ถูกเลย
เรียกเฮียแรงหน่ะ
เหรอแอด แอด
โอ้โหเฮียของระเบิด
แอด
ขอโทษน้อง เชี่ยมันกำลังเก็บของเลย กูรีบเกินนะ รีบเกินนะยังไม่ทันปั๊มยาเลยเชี่ยของระเบิดจัดอ่ะ โหแม่งดูด
โคตรกระจอกเลยว่ะมึงอะ
ปิดไหมปิดไหม
ปิดมาเลย
ไม่ใช่
อ๋อ
บอกไอปอนบอกไอปอนเลยทำคลิปอยู่ ไปครับ
โทษโทษโทษ
มาเว้ยมาเว้ย
โทษโทษเพื่อน มึงเล่นไหน
มาเว้ยมาเว้ย
ผมไม่ตาย
ไปขนาดนั้นนะเฮ้ย
เนี่ย กระเป๋ามันเกี่ยวไหม
เชี่ยเอ้ย
เกี่ยวดีบวกสิบวิ่งเนี่ย
ปอจัดเลยกู ปอจัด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 โอ้ย โอ้มึงใจเย็นดิ จังหวะนี้แม่งโรยหลัง โรยปะเนี่ยไม่โรยไม่โรยก็ให้มันรู้ไปวะ นี่ไง โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮียเอ้ยกูว่าแล้วมันต้องโรยเฮีย
นี่ช่วยด้วยที่
คุณดู
เลย
ผมว่าแล้วมันต้องโรยอ่ะ มันต้องมีเพื่อนจริงๆนะเฮีย
แอดมินครับเมื่อกี้แอดมิน
โซโล่ก็เล่นยากแอบเล่นยากเหรอเนี่ยโซโล่อ่ะ
เดี๋ยวพี่ทำโปรโมชั่นก่อนจะได้เปิดให้ทันนะทุกคนนะ เล่นกันไปเลยครับจ้างนักทีมมาให้แล้วประมาณนี่คือที่เห็น22คนนี่คือนักทีมเมื่อ21คนนะครับ
ฮะ
หยอกหยอก
อ๋อโอเคโอเค
แอดมินเต็มป่ะวะเต็มเนี่ย
เต็มครับผมล้นแล้วครับเอาทุกคนไม่รับเหมือนกัน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่
กลัวคนเจอคนไอ้เหี้ยเข้าใจอ่ะ
ตาพี่
โอ้ยปอจัดคนดู
ฮัลโหลวันนี้พบกับเอฟันหรอ
ไม่ใช่ครับเฮียเลสเตอร์หน้าครับเฮีย
เลสเตอร์หน้ามันบอกว่าเลสเตอร์หน้า แม่งดูกล้ามก่อน เรียกเลสเตอร์หน้าเรียกแรงจัดเลย กูยิงจนจะเซ็ตหมดแล้วเนี่ยยิงให้เซ็ตหมดเลยคนดู เชี่ย
แอดทำอะไรบางอ่ะ
บางจริง บางจริงบางจริงถึกหน่อยขอถึกหน่อย
ขอถึกหน่อยเฮีย
จริงจริงจริง
มากคือผมว่าไม่มีคนช่วย test ไงแต่ทุกคนเล่นเนี่ยคือช่วง test ไงเดี๋ยวช่วงโปรใหม่มาก็จะปรับให้ครับ
93 94อ่ะมันบางจริง
เฮียเปล่าเปล่า
ปรับขึ้นหรือปรับ damage ปืนลงครับหรือยังไง
ไอ้เหี้ยก็รับไม่ได้เหรอ นี่
เอา
ปรับขึ้นปรับเซตขึ้นนี่หว่าเผื่อเซตแพ้มันยิงตายเซตที่เจ๋ง
โอเคครับเป็นก็ได้ครับจัดให้ครับคนขอมาที่ก็ให้ตลอดอยู่แล้ว
โอเคน้องไอ้มินเดี๋ยวไอ้มินเขาปรับให้ถึกขึ้นนะ น่าจะปรับ damage ลงแต่ดูส่งแล้วรอบนี้กูไม่พลาดไม่น่าพลาด
วาย TikTok ที่โดน
บอกแล้วรอบนี้กูไม่น่าพลาด รอบนี้กูไม่พลาดบอกแล้วรอบนี้กูไม่พลาดไอ้สัตว์ รอบนี้กูไม่พลาด
เฮียเข้าไปคุยเลยเดี๋ยวกูโดนแบนเลยเหี้ยเป็ด
รอบนี้กูไม่พลาด
ทำไมเซิร์ฟนี้มีแต่พวกนักแข่งอ่ะ
จริงเฮียลากผม
มึงรู้ไหมทำไมถึงมีแต่พวกนักแข่งเพราะกูยังไม่ลงกันโปรไงนักแข่งก็เลยเยอะไอ้เหี้ย
ลากผม
โอเค
นักแข่งผมเต็มเซิร์ฟเลย
เงียบกริบเลยพวกนักแข่งอ่ะ
ไป
เล่นขึมเลยเหี้ยแบบสนุกจัดเลยอ่ะ
โดนดิโดนดิ
พอกันโปรมาปั๊บเป็นไงไอ้เหี้ยนักแข่ง
หงอเลยเหี้ยหายหมดเลยเหี้ยเหี้ย
ยิ้มกลุ่มเลยนักแข่งเนี่ย
หงอเลยเหี้ยหายหมดเลยเหี้ย
ใจเย็นใจเย็นน้อง
นักแข่งเต็มเซิร์ฟเลยอ่ะไม่เต็มอ่ะ
มีแต่เทพ
อ้าวไม่ได้
เหี้ยใครไม่ดับวะ
ไอ้เลค่ะไอ้กูเข้าดิสมึงไปมึงพูดระเบิดทีที่ชอบกูบินเลย ไอ้เหี้ยเข้าถูกจังหวะด้วยกู
เทพเจ้าเหี้ยโดดลงมากูให้กูหัวทุกเม็ด
กูบอกแล้วเฮียมันจะมีนักแข่งลืมเลย
โดยเฉพาะเหี้ย A A Z เนี่ย
เปิดหน้าใหม่นะคนเดียวกันนั่นน่ะคนเดียวกันกูบอกเลี้ยว
เอ้ยใช่ครับทีมงานผม
ดูมุมขวาดิหัวอย่างเดียวเลย
อุ้ยอุ้ยไปก็ได้
เขาเปลี่ยนโปรมึงค่อยเข้ามาเล่นนะเฮ้ย ไม่ใช่หายนะเขาลงกันโปรแล้วเฮ้ย
ใช่ครับเฮีย
เชี่ยเยอะจัดเยอะจัด
เอตีเลข6คนไหนด้วย
เออนี่ขึ้นไปเยอะดิเอาแม่ง
กูแตก
ถึงเรื่องนี้วะ
เยอะจัง
โอ้โหตามเนี่ยของแม่งเลยเป็นหัวแถวเลย
อุ้ยโอ้ยเชี่ย มันเยอะจังวะแล้วตี้เลมีตั้ง7คนไปไหนหมดวะเนี่ยโอ้คอนโดตี้เลมีตั้ง7คนอะแต่ไม่รู้ไปไหนหมดงงไหม เชียร์เล่นให้เซ็ตหมดเลยคอนโด ไอ้สัตว์เอ้ย มันแนวป่อไอ้โดน ต้องถึงอีกนิดหนึ่งนะ นี่ก็เปาะไป
โอ้มีแต่นักแข่งว่ะเซิร์ฟเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งสู้ไม่ไหวว่ะ เหี้ยไล่แบบทุกเม็ดเลยอ่ะโอ้โหให้สุดเกินเหี้ยแม่งมีแต่นักแข่งว่ะเซิร์ฟเนี่ยเหี้ย
เออ มันบางอยู่
แต่มันก็ทุกเม็ดเกินไอ้เหี้ย
ที่ดูกูสองคนไล่กูจะตายไอ้นี่มากูชุดเดียว
บางๆอย่างนี้พวกพี่ stream ให้พวกผมดูได้ไหมล่ะ
จริง
ไปเว้ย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 
ชื่อ stream ไปดีกว่า กูไล่กันสองคนแทบจะไม่ตายเลยเนี่ย
รอดู
กูโดนชุดเดียวชุดเดียวเอที่เพื่อนเอ16
โอ้โห
แต่ stream มายิงโง่นี่ไม่เอานะ
ไอ้พวกพี่
แม่งนักแข่งจริงคนดูเชี่ย
หัวตี้
มันนักแข่งจริงบอกว่าวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้โห
แล้วกูตาย
เอ้ยเนี่ย
มันนักแข่งจริงแน่เลย
หัวตี้ไม่อยู่วะเฮ้ย
กูตายอยู่เฮ้ย เลข
คนดู
ตายแล้ว
อะไรอ่ะ
เลนะเลรอบเนี้ยเลว่าเลไม่เล่นข้างล่างละต้องเล่นข้างบนดีกว่า โอ้โหนักแข่งมาล่ะ โอ้โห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  นักแข่งมาล่ะนักแข่งมาล่ะ ไม่ได้เปิดเสียงในเกมละ โอ้โหเชี่ยไม่แต่ของระเบิดขอระเบิดบึมเลยขอกระเป๋าใบหนึ่งแล้วกัน ขอกระเป๋าใบหนึ่งแล้วกัน โอ้โหนักแข่ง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 เหรอนักแข่งเหรอ นี่คือผมไม่ได้เปิดเสียงในเกมนะก็คือรู้สึกสบายหูเลยไหมล่ะ รู้สึกสบายหูไหมล่ะ มาเปิดแล้วขออนุญาตเปิด อยากโดนเว้ย นี่เปิดเสียงมาหน่อยทักทายทักทาย
เพื่อนขอกระเป๋าอ่ะ
โอ้ยเชี่ยแหลกจัด โอ้ยโอ้ยเชี่ยเอ้ย มันเยอะจริงคนดู
เฮ้ยขี้เกียจจัดมันยา
นัวจัดอ่ะ เอาเกินนะเอาเกินเอาเกิน เล่นให้นัวเล่นให้นัวคนดูเล่นให้นัว เล่นแล้วอย่าเครียด แนวเนี้ย
ไอ้เหี้ย ของเริ่มหน่วงไอ้เหี้ย
ของเริ่มเยอะละมันแจกโปรโมชั่นพันอ่ะ
ไอ้มินก็ปัดให้ทำแบบซื้อเอานะไอ้มิน
อะไรพูดอะไรของมันวะ ขอเป่าใบหนึ่งนะเฮีย โหมึงจะไม่ให้กูเลยโอ้โห โอเคได้ละ ว้าย
ตัวแอดของหมดแล้ว
วิ่งมาเก็บมาดิ
พูดจะตาย
โอ้ยโอ้ยโปรลีกทั้งนั้นนักแข่ง
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยนักแข่งแม่งเยอะไปว่ะเซิร์ฟเนี่ย
กูก็โดนเนี่ยกูเล่นกูกลับมาเล่นปาดหน้าโซนแล้วเนี่ย
แม่งไอ้เหี้ยกูวิ่งไปไม่ถึง2 วิเลยกูล่วงแล้ว
เล่น
กูกลับ กูกลับมาปาดหน้าโซนแล้วเนี่ย
เล่นอ่อนเองหรือเปล่า
แม่งกูจัด
อ่อนแม่มึงอ่ะเดิมพันว่าอะไรเลควาย
ของจนกล้ามขึ้นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เจอไอ้สตาร์ไอ้เจอหน้าหลอ
ตายเหี้ยกระลำนี่
โอ้ยเชี่ยแย่แย่ปมเฉยเลย เชี่ยคนของมันเยอะจัดอะคอนโดดูดิเชี่ยของแม่งวิ่งไปทางไหนก็เจออะ ของวิ่งไปทางไหนก็เจอจริง
เจอกอลัมน์ไอ้เหี้ย
เอา โอ้ยไม่ตายวะนี่ขนาดแบบยิงไม่โดนนะเนี่ย
ฟันหล่อไอ้เหี้ย
เอา
ฮัลโหลครับสำหรับทุกคนนะครับที่เพิ่งมาเล่นวันแรกนะครับบอกเลยนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับการเปิดเซิร์ฟนะ
ต่อยแม่งวันแรก
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย
โหลไอ้กูปอนทำเป็น TikTok โดนแบนนี่อ่ะแล้วก็ทำมาปิด
ไอ้
stream เนี่ย
ไอ้เหี้ยเข้าไปหาไอ้เลเมื่อกี้ยี่หายแม่งพูดคำว่าระเบิดพอดีเลยไอ้เหี้ยเด้งเลย TikTok กู
ตาย
เอานะสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะผู้ชมนะมี โพสต์อยู่ข้างหน้ากลุ่มนะผู้ชมที่เป็นโพสต์กิจกรรมนะที่เป็นรูปคนอ่อนนะเป็นเม้นนะครับผมเม้นอีเมลนะผู้ชมนะหลังจากเสร็จโปรโมชั่นนะสุ่มแจกโปรโมชั่นใหม่ให้เลยนะคนละ
ตาย
ได้จำนวน2รางวัลนะผู้ชมนะโปรโมชั่น50นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่รอโปรโมชั่นใหม่นะหลัง 4 ทุ่มนะ
เนี่ยคนเริ่มไม่เข้าถึงโซนเซิร์ฟเงี้ยเฮียมาให้แค่นี้เหรอ
โปรโมชั่นไหนมาวะเนี่ย
โซนเซิร์ฟอย่างเยอะนะ
โหลแอดมินบ่นอะไรวะเฮ้ยของ
กล้าเงี้ย
ขอโทษแล้วกันนี่อ่ะคำที่อะไรก็ไม่เคยถูกใจพวกมึงสักคนนี่อ่ะ
อะเมื่อไหร่ได้ แอดมินเมื่อไหร่ของจะได้เฮ้ย
เอาของหมดอีกแล้วเหรอ
เออ30 เซตอะ หมดไปดิเฮีย
เออของหมดแล้ว
มาเอากับเฮียเลยแล้วกันเอาแต่เฮียเสกให้แล้วกันจะเอากี่เซตเอาพูดมา
หมวกโดนนักแข่ง พวกคนออนไงเฮียให้คนออนเนี่ย
999 เซต
เอาเดี๋ยวแจกเข้าตัวดีกว่าเอาเลย
เฮียตีกูเยอะจัด
มีแต่นักแข่งเลยเฮีย
โอ้ยตีกูแม่งยังก็โปรลีกยิง นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยเลยสบายเลยอะ แต่
มาตี้คนไปดิเฮ้ยไอ้กูโป
ปอนเป็นไรปอน
มีสองคนเอง
ไอปอนแต่โอ้ตี้
วิ่งไปไหนแล้ววะ
ในห้องมี14คนอะ ตี้กันแล้วก็8 ตัว
แล้วของกูจะได้วันไหนแอด
ครับกูเพิ่งเกิด
โอ้โห สองตัว
ตัว
เบิ้ลเลยทีเดียว
แอดมินเทอมนี้เขาเต็มไหมครับเนี่ย
ล้นอ่ะไม่ใช่
ไม่เต็มไม่เต็ม
ของก็ไม่ให้กูไปไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยทุกอย่างมันมีตี้กันหมดแล้วว่ะ
ดาดาดิฟาดาดา
ดูทรงมันเหลือจะน่าจะเหลือมึงกับกูสองคนว่ะเพื่อน
ในตาท้ายแล้วดาดาดาดิฟา ดาดาดิฟา ก็มึงเล่นโง่ไอ้มิงเขาเลยไม่ให้ <laughs> ดาดอยดาดอย โอ้ยมัน ป่าครับปะโด โอ้โห มันป่อเกินบางที เอาเลยครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะคอนโดก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับผมปบซี Z4C นะคอนโดแนว 50-50 นะคอนโดก็คือเติม 50 บาทได้รับตัวละคร 50 ได้รับเซต50 1 เซตนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับช่วง test นะก็ใครอยากตามลิงก์มาเล่นนะลิงก์กลุ่มใต้คอมเมนต์นะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย